ต่อไปเป็นตอนที่ 12 เป็นตอนที่ท่านนาคเสนะ ได้ยกตัวอย่างของเรื่องยักษ์กับท่านวิชาธรท่านหนึ่ง ถามไปยังพระเจ้ามิลินทะว่า สุตปุพพังปณตยามหาราชะ ทานโว ภริยังปริรักขันโต สมุขเขปคิปิตวา คิริตวา กุชินาปริหรติ อเถโกวิชาทโร ตัสสะทานวัสสะมุเขนะปวิสิตวา ตายะสัทธิงอภิรมติ ยะถาโสทานโวอัญญาสิ อัฏฐสมุขขังวมิตวาวิวริ สหสาสมุขเขวิวเต วิชาทโรยถากามังปกามีติ มหาบพิตรทรงเคยได้สดับมาว่า มียักษ์ชื่อว่าทานวะตนหนึ่ง ซึ่งดูแลรักษาปกป้องภรรยาตนเองเป็นอย่างดี ด้วยวิธีการใส่ภรรยาตนเองเก็บไว้ในกล่อง แล้วก็กลืนลงไปในท้อง ต่อมาวันหนึ่ง มีนักวิชาธรคนหนึ่ง หรือท่านหนึ่ง ได้เข้าไปในท้องของยักษ์ทางปากยักษ์ แล้วก็เข้าไปสมสู่ หรือมีอะไรกับภรรยาของยักษ์ พอยักษ์รู้เข้า ก็คายกล่องนั้นออกมาแล้วก็เปิดกล่อง พอออกแล้วพอเปิดกล่องออกแล้วก็รีบหนีไปได้สมใจ โดยไม่มีปัญหาใดๆ พระเจ้ามิลินทะทรงตอบว่าอามะพันเตสุยติอัพภุคโตโสปิสัทโธสะเทวเกโลเกติ เคยได้ยินพันเตนาคเสนะ และยังเป็นเรื่องที่ดังกึกก้องโลกจรดเทวโลกอีกด้วยเชียว ก็เหมือนกับเรื่องที่ท่านยกตัวอย่างของนกยูงที่มีการสวดการฟังพระปริตรมาโดยตลอด700 ปีไม่เคยถูกจับเสียที สักครั้งเดียวก็ไม่เคยถูกจับ ส่วนนกยูงตัวอื่นๆที่ไม่มีการสวดไม่มีการฟังพระปริตรอย่างนกยูงตัวดังกล่าว ถูกจับเป็นรายวันรายวัน เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องกึกก้องโลกไปถึงเทวโลกฉันใดเรื่องนี้ก็ฉันนั้น คือเรื่องราว ที่ภรรยาของยักษ์ ซึ่งชื่อว่าทานวะ ยักษ์เองอุตส่าห์ เก็บ รักษา ดูแล เป็นอย่างดีก็ยังมี ท่านวิชาธรคำว่าวิชาธรในที่นี้เนี่ย ก็หมายถึงบุคคลที่ มีความ ชำนิชำนาญ ทางด้านฤทธิ์ สมัยนั้นจะเรียกบุคคลเช่นนั้นว่าวิชาธร สามารถเข้าไปทางปากของยักษ์แล้วก็ไปมีอะไรกับภรรยาของยักษ์ได้ พอยักษ์รู้ตัวก็ออกมาก่อนที่จะถูกทำร้ายถามว่า นะนุโสมหาราชวิชาทโรปริตะพเลนะหรือมันตะพเลนะคหนามุตโตติ มหาบพิตร อย่างนี้เรียกว่านักวิชาธรคนนั้นสามารถพ้นจากการถูกยักษ์ จับไปได้ ด้วยพลังของปริตใช่ไหม ตอบว่าอามะพันเตติ ใช่พันเต เตนะหิมหาราชะอัตถิปริตตะพลัง เมื่อเป็นดังนั้นพลังแห่งพระปริตก็มีจริงใช่ไหม พลังแห่งพระปริตมีจริงนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่าง ที่ นักวิชาธรในสมัยนั้น ใช้วิชาความรู้ ซึ่งก็เปรียบได้กับปริต สมัยนี้หรือสมัยพุทธกาล นี่ยังไม่ใช่ ปริต โดยมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นที่ตั้ง ยังเป็นมนต์คาถา จะบอกว่า มั่วๆหรือว่า ศึกษาเรียนรู้ตามๆกันมาก็ว่าได้ยังสามารถใช้การได้ขนาดนี้ ถ้าเป็นพระปริต ที่มีการสวดการฟัง พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเป็นหลักเป็นที่ตั้ง จะมีอานิสงส์ ขนาดไหนอยากให้ผู้ฟัง ฟังไปด้วยคิดไปด้วยแล้วก็ไปศึกษาค้นคว้า ไปศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับประเด็นของอานิสงส์เกี่ยวกับพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ซึ่งเป็นหลักสำคัญในการที่จะเป็นพระปริตร มีอานุภาพในการที่จะปกป้องคุ้มครองรักษาชีวิตของพวกเราไว้ได้